สวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า YAMAHA XSR 155 ครับรถคันนี้จดทะเบียนปี 2020 เลขไมล์เพียง 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับมาพร้อมกับของแต่งจัดเต็มจะแต่งอะไรบ้างส่วนแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมเลยครับ มาครับเลขไมล์คันนี้วิ่งมา 1,197 กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับจอเรือนไมล์สวยใสเหมือนใหม่ครับฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงแน่นอนนะครับมาฮะ หัวโช้คสวยนะครับนี่ไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมสวยครับตุ๊กตา แฮนด์ครับเป็นของแต่งจากโมโตโวนะฮะคันนี้แฮนด์เป็นแฮนด์เดิมนะฮะ อุปกรณ์เสริมมากมายครับคันนี้ครับประกับไฟฟ้าเดิมสวยตัวสองต่างไม่มีละลางปลอกแฮนด์แต่งนะครับมือคลัตช์มือเบรกคันนี้เป็นของแต่งคันนี้ได้การ์ดแฮนด์แต่งมาด้วยครับกระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อนประกับคันเร่งตัวสอนต่างๆครับดูนะครับไม่มีเรือนรางนะครับกุญแจคันนี้ให้มาครบเลยครับ3ดอกนะครับชุดครอบหางเดิมสวยครับนี่ฮะมาพร้อมกับตัวโลโก้ XSR นะครับต้องบอกว่ามีเพียงรอยขนแมวไม่มีแตกร้าวเบาะนั่งนะครับนะฮะไม่มีขาดไม่มีรูครับหนังเดิมสวยทีมคางนี้มาพร้อมกับ rack ด้านท้ายรวมถึง rack ด้านข้างซึ่งเป็นของแต่งและอุปกรณ์เสริมมาให้ด้วย มาครับด้านหน้ามาพร้อมกับชิวหน้าแต่งขนาดใหญ่นะครับพร้อมกับขายึดที่เป็นสเลดแบบตรงรุ่นและแน่นมากๆนี่นะครับโคมไฟหน้าเดิมสวยครับเป็นแบบ Full LED ครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ครับนี่ฮะด้านหน้าครับมาพร้อมกับไฟสปอตไลท์คู่หน้าแต่งนะครับกระบอกโช้คสวยครับเป็นแบบ upside down ครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างบังโคลนหน้าเดิมสีเดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้าเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์ครับสภาพอยู่ที่ 70% นะครับขอบล้อด้านหน้าเป็นสีเดิมสติ๊กเกอร์เดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยเท่านั้นนะฮะกระบอกโช้คด้านล่างสวยครับไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์คาลิปเปอร์เดิมสวยไม่มีรอยเช่นเดียวกันคันนี้มาพร้อมอากาศหม้อน้ำด้านหน้าแต่งโอ้โหของแต่งจัดเต็มครับรวมถึง crash bar ด้านข้างนะครับเป็นของแต่งเช่นเดียวกันนะครับดูตัวเฟรมหน่อยเฟรมเดิมสวยครับน็อตเดิมทุกตัวครับฝาวาล์วสวย ไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะฮะแข็งเครื่องเดิมสีเดิมครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะพักเท้าเดิมสวย นะครับไม่มีแตกหักขายีบหลังไม่คดไม่งอคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะฮะมาฟังเสียงท่อคันนี้กันหน่อย นี่ครับรอบเดินเบานี่กับตาเร่งคันนี้ นี่ ขึ้นเร็วลงเร็วครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งอัตราเร่งดีครับคันนี้ครับไม่มีสะดุดแน่นอน นี่อ่ะสวิงอาร์มด้านขวาครับต้องบอกว่าไร้ริ้วรอยครับจานเบรกด้านหลังเป็นแค่รอยเท่านั้นครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะขอบล้อด้านหลังครับยังคงเป็นสีเดิมสติ๊กเกอร์เดิมนะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์ 70% ครับ ไฟท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับมาฝั่งซ้าย โซ่สเตอร์ครับเดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไร้ริ้วรอยเช่นเดียวกันพักเท้าด้านซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับคันนี้มาเพราะว่าตีนเป็ดด้านล่างแต่ง crash bar ฝั่งซ้ายครับนี่ฮะโอ้โหจากโยรามานะฮะต้องบอกว่าสวยครับไม่มีรอยแข้งเครื่องด้านซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับเฟรมด้านซ้ายนะครับเดิมสวยครับไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายแห้งใสตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินลายล้มรอยสไลด์ครับเอาละฮะคันนี้ เราเปิดราคาไว้นะครับเพียงนะฮะ 49,000 บาทครับขายเป็นเงินสดราคาต่อรองได้รับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์รถเล็กทุกรุ่นครับอ่ะฮะถ้าใครมองหา 1X XSR 155 อยู่บอกเลยครับที่นี่ครับ Thunderbike นนทบุรีแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ